เรากำลังจะมาประกอบใบเหล็กใหม่นะคะ พี แปด ซี บี มือหนึ่งได้ fitter ทุกคนต้องมาที่นี่ต้องให้ อา เท่านั้นนี่จ้ะ
ถ้ามันตั้งได้ศูนย์ถ่วงมันอยู่ลูกลอยได้ง่าย
ดี ศูนย์จุดเจ็ด อา แย่แล้ว อา ใส่วิชาลงไปด้วยนะคะ ตีไม่ตกน้ำไม่ตกทราย
แต่ไม่ถึงกรีนนะ
รุ่นใหม่มันดีอย่างนี้นะ เฮ้ยแต่มันนุ่มจริงว่ะ ไม่หลอก เสียงแบบเจี๊ยบอะแบบเสียงแบบอยู่ในใจอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Smiley Golfer อี พี นี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน AGG by อาจักรนะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมาให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนี่ เรากำลังจะมาประกอบใบเหล็กใหม่นะคะ ตัวที่เราได้มาก็จะเป็น พี แปด ซี บี ก็เป็นใบทัวร์ feel แบบว่าช่วยชดเชยเยอะ เพราะว่า sole เขาจะหนาขึ้นมากกว่าตัวที่เราเคยใช้ อันเดิมจะเป็น พี เจ็ดเก้าศูนย์ Gen สาม นี่ วันนี้ก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยตั้งแต่แกะพลาสติก ก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรและพี่เต้ด้วยนะคะ TaylorMade กับ C แล้วก็ ซี ซี เค Thailand เดี๋ยวหนูจะประกอบใหม่แล้วจะตีให้เก่งเลยคอยดู สวยมากทุกคนตัวจริงสวยมากเลยนะ ตัวจริงมันแบบสวยมากเท่ pre-order อยู่นะคะที่ ซี ซี เค Thailand ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทประมาณนี้ทุกคนลองไปดูรายละเอียดในเพจเขาเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ซี ซี เค Thailand pre-order เร็วๆรีบมาตีเป็นเพื่อนกัน รุ่นใหม่ล่าสุด ไปกันเลยเดี๋ยวไปประกอบไม้กัน ลุยลุย เสร็จกี่โมงเอ่ยวันนี้ไม่เริ่ม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจักรนะคะ club fitter แบบตำนานมือหนึ่งได้
ครับ
fitter ทุกคนต้องมาที่นี่ แต่ว่าอย่ามาดึกมากนะ เพราะอาจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้ามาดึกอาจจะเปลี่ยนคน
แปลงแปลงร่าง
แปลงร่าง เดี๋ยววันนี้ก็จะให้อาประกอบชุดเหล็กใหม่ให้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราอะมาประกอบที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว ต้องให้อาเท่านั้นนี่จ้ะทุกคนตัวจริงหล่อมาก เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันวันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะไป pre-order ด้วย ด่วนลุยเลยค่ะ อามือสั่นเลยอะของใหม่
อืม
แต่อาดุยแกะเลยเหรอ
ก็ต้องดูก่อนสิว่าน้ำหนักใบมัน
อ้าวมาอ่ะไป
ได้มาตรฐานเปล่า
เริ่มเลย ทุกคนนี่นะจ๊ะ ที่นี่เขาก็จะมีเขาเรียกว่าใบโพย เราต้องจดสเปคของตัวเองไว้ ฉันแบบว่าต้องจด swing weight ตุ่งๆ ที่หนูตีอยู่อะ
ส standard ใบเหล็กของอเมริกาเหล็กเจ็ดมันจะหนักสองร้อยหกสิบห้ากรัม ลองชั่งดูที่เท่าไหร่
นุ่มเขาจะยัง fitter ระดับตำนานสองหกห้าเป๊ะจ้ะ
ครับโอเค
ไปจ้า
เพราะนั้นแต่ละใบมันก็จะต่างกันเจ็ดอ่าโอเคเราก็ต้องดูนิสัยก่อน
นี่ทุกคนมีตำราเดิมด้วยที่อาประกอบไว้ให้เห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวเราต้องเทียบ
ครับ
เทียบ swing weight
นี่ใบตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วลองดูใบนี้ใส่ยังไงนะ ลองตั้งดู ถ้ามันตั้งได้แสดงว่าศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำ แสดงนี่เหล็กยาวลูกลอยได้ง่ายนะครับ
อืม
เหล็กเนี่ยเหล็กเจ็ดก็จะตั้งไม่ค่อยได้ ถ้าการตั้งไม่ได้หมายความว่าเหล็กสั้นเนี่ยเขาออกแบบให้พุ่งนะครับ เหล็กยาวออกแบบให้ลอยง่าย แล้วเราอยากดูว่าลิฟาเป็นคนตีเฟสใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะต้องหาศูนย์กลางของเขาให้ได้ กดใบไว้แล้วก็กดเข็มแทง
แว่นอยู่นี่จ้ะแว่นอยู่นี่จ้ะ
รู้ด้วยนะก็จะลากเส้นตั้งฉาก เพื่อวางกึ่งกลางใบ ครับเส้นนี้ค่าระยะห่างจากจุดหมุนตัวนี้นะครับถ้ามันน้อยกว่าสามสิบห้ามิลใบนี้มันจะพลิกปิดเร็วพลิกปิดเร็วก็แสดงว่าใบนี้นิสัยชอบเข้าซ้ายถ้าเกินสามสิบห้ามิลลิเมตรก็แสดงว่าใบไปทางตรงหรือไปทางค่อนข้างตีเฟดได้นะครับ
ช่วงความรู้ อืมงงละสิความรู้เยอะงงละสิ อี พี นี้สาระล้วนๆนะทุกคนตั้งใจฟัง
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะเนี่ยสี่เซนก็คือสี่สิบมิลลิเมตรเพราะเนี้ยใบตัวนี้มันจะเป็น fade bias เป็นใบที่ตีให้ fade ง่ายกับ draw นะครับ
อ้าวอ้าวหนู fade อยู่แล้วมันจะยิ่งไป fade ใหญ่เลยปะเนี่ย
เออก็ดีเลี้ยวขวาไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ไม่เอา
เลี้ยวแบบไร้การควบคุมเลย
อ่ะหนูจดถูกละ
อ่า ตอนนี้เราได้น้ำหนักใบก็เหลือ
ใช่ครับ
โคลนนิ่งอ่า balance ทุกอย่างจากชุดเก่ามาเท่านั้นแหละ
แต่เริ่มต้นทุกคนต้องมาแกะพลาสติกพร้อมกันก่อน เฮ้ยจะเป็นรอยอ่ะ
ก็ไปแกะในสนามก็ได้มั้งอย่าเพิ่งแกะ
เออจริงๆหนูไม่อยากแกะเลยอะได้ปะ
ใช่ไม่ต้องแกะเพราะว่าเวลา
ตีแบบตีแบบไม่ตีแบบไม่ต้องแกะไปตลอด
เวลาเราทำอาจจะได้ลดอาการรอยที่มันเกิดเดี๋ยวต้องมาวัด loft line วัดอะไรแกะใบมันจะได้ไม่เป็นรอย
อ๋อ จริงปะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวค่อยแกะ
นะครับแกะแกะละ
โอ้ยทุกคนพวกเธอยังไม่เห็นตัวจริงไม่ต้องแกะ
โอเคงั้นก็เอาชุดเก่ามาได้เลยครับเดี๋ยวจะได้รื้อออกโอเคครับ
โอเคครับ total สามศูนย์เก้า
เดี๋ยวสเปคตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาอ่านตอนถอดใบนี้เสร็จแล้วกันนะครับ
โอเคครับฝากนะครับเฮ้ยประกอบเหล็กใหม่ใบใหม่ ตีไม่ได้ชัวร์เลยวะไม่ใช่ตีไม่ได้เพราะอะไรนะไม่กล้าตีไม่กล้าลงหญ้าก็ไปลอยที่นี่นะคะเราก็จะจดไว้แบบนี้เลยก็คือน้ำหนักหัวก้านอะไร lie angle มันเท่าไหร่ loft angle เท่าไหร่นี่ก็จะจดไว้ตรงนี้ถ้าดัดแล้วก็จะจดแยกอีกว่านี่ดัดแล้วเป็นเท่านี้นะแล้วก็จด total weight ตรงนี้ตอนนี้เรากำลังจะมาทำชุดใหม่
ยาวสามห้าเจ็ดห้าไม่รวมกิฟ
พี่ซันใส่หน้ากากทำไมมันไม่โชว์หน้าหล่อๆนี
เป็นหวัดเป็นหวัด
่เป็นหวัดเป็นหวัดเท่าไหร่พี่ซัน
ในเก้าสามห้า
สามห้าสองห้า
สามสิบห้าเจ็ดห้า
อ่าเท่าเลขเจ็ดเลขเจ็ดลงกี่ครับ
ไม่จริงๆมันต้องห่างกันครึ่งนิ้ว
เราเป็นก้านพิการไงอ่ะมันเป็นก้านพิการมันไม่ใช่หนูตีหักก้านมันไม่สมประกอบอยู่นี่แหละเหล็กเจ็ดนี่แหละที่บางกว่าเพื่อน
โอ้ย
จริงด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเอาพวกน้องหัวไม้ไปชั่ง โอ้วันนี้คุณไม่ได้แต่งหน้าคุณจุ๊บแจงวัด swing weight จ้ะ นี่ driver C สี่จุดเก้า driver ตอนนี้ swing weight นะคะ C สี่จุดเก้า fairway เห็นไหม R D สี่ R C ห้ากับ D สี่อะ fairway อะ อันนี้จะเป็น D ศูนย์จุดเจ็ด R แย่แล้ว R D สี่ D ศูนย์จุดเจ็ด C ห้า
เดี๋ยวให้
ความยาวของ driver ใช่ไหมครับ
driver ยาว สี่สิบห้าสองห้ารวม grip
โอเคครับ
หัวไม้ห้ายาว สี่สองสองห้าไม่รวม grip สี่สิบครึ่งรวม grip
สี่สิบ
สี่สิบจุดห้ารวม grip
แลดูแล้วความยาวไม่ไล่เลยจ้ะ
แล้วก็จับลงเบาๆ สองสองหนึ่ง สองสองสี่
โอเคครับ
สองสามแปด
โอเคครับ
ยูสี่
ยู สี่ อันนี้แฟร์เวย์ห้าครับผม ผมจดผิด นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค
ถ้า L L L อย่างนี้นะนี่ลงไปข้างล่าง
L L อืม แต่ว่าด้วยมันเป็น Vanquish มันเป็นแบบ แข็งแต่อ่อนนี้ป่ะ เราใช้ Vanquish สี่สิบอาร์
มันมีแต่เบาแต่แข็งแข็งแต่อ่อนคืออะไร
ไอ้อะไรนะ คืออะไรวะ เบาแต่แข็ง เออพูดผิด
แข็งแต่อ่อน
<laughs> ซอสะด้วงสะด้วง แข็งแต่อ่อนไปว่าอะไรวะอ่ะ
มันเป็นตาราง frequency สมัยโบราณแล้วล่ะ อะไรที่ยาวที่สุดเลขมันก็ต้องต่ำน้อยที่สุดใช่ไหมครับ แล้วก็แข็งขึ้นเลขมันแบบ เหล็กสั้นมันจะแข็งขึ้น
อ่า
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเอามาพลอตกราฟแล้วมันจะต้องได้ค่า slope เดียวกัน แต่เดี๋ยวนี้ไม้ที่ยาวที่สุดต้องแข็งกว่า driver สองสองหนึ่ง สองสองสี่แต่ทุกความยาวต่างกันหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะต้องแข็งนิ้วละเจ็ด
สองสองสี่
ซี พี เอ็ม แต่แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียส
สองสี่สอง
อันนี้ ยู สี่ ใช่ไหมยาวสี่สิบกับสี่สิบสองยาวต่างกัน
สองนิ้วเป็นสิบสี่
เจ็ดสองสิบสี่
สองสองสี่บวกสิบสี่ เฮ้ยอันนี้ตรงอ่ะสองสามแปด
อ่าอันเนี้ย ยูสี่
ตรงตรงสองสองสี่บวกสิบสี่เป๊ะสองสามอันนี้ถูก
เข้ายูสี่เข้า อ่า
อ่าถ้าไม่ถ้าอย่างนั้นนะคือ
ต้อง
นั่นเลยอ่ะมันหมายความว่ามันอ่อนไปนิดนึง
U อ่ะไล่กัน
อ่า
นะครับแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรเรายกเว้นตราบใดที่ยังตีโดนลูก
นะครับ โอ้ยแฟร์เวย์กับอันนี้เป๊ะว่ะ
อ่า
เป๊ะเลย น้ำหนักการใช่ไหมพี่ซันก้านเราไม่พิการอยู่อะ ชั่งไว้แล้ว เคยชั่งไว้แล้ว มา ทุกคนปกติเราจะซื้อของมือสองยังไม่เคยตีเหล็กใบใบใหม่ๆแบบนี้ ไม่กล้าตี
อืม
เดิมเหล็กเจ็ดสามหกนิ้ว อันนี้ก็ยาวสามหกนิ้ว swing weight อยู่ที่ ซี ห้านะครับ
ทวีเหมือนมันต้องเท่ากันหรือว่ามันต้องต่างอะต้องเท่า
ใบ ใช่ครับใบเนี่ยที่ได้จากของที่เข้มมาเนี่ย โชคดี ในใบเหล็กเนี่ยมันจะเป็น มันจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งตรงนี้ครับ เนี่ยเราเราใส่น้ำหนักเข้าไปตรงนี้
อ่ามีรูให้ใส่ได้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อมีรูให้ใส่นะครับ ใช่ก็มีช่องแบบนี้
ไม่เห็นหรอกฉันโชว์เล่นๆไม่เห็น
มองเห็นนะ ค่า C สองจุดเก้า
ซี สามครับผม
อ๋อนี่งั้นฟ้าจดทุกอันเนี่ยวางใบหล่นแล้วกัน เดี๋ยวไม่แกะเต็มตะกั่ว
โอเค โอเคค่ะ
เนี่ยจดต่อไปเลย
ซี สาม จดผิดค่ะจดผิดค่ะอาปวดหัวแล้ว B จ้ะ B อย่าป่วนให้มาก B จ้าจ้าไม่ใช่ D
นี่ยังมองเห็น
ลบแล้วค่ะ
บีบอยนะไม่ใช่บีด็อก
B อาบอกมึงจะตีเหล็กอะไร D เก้าจุดแปดยิ่งกว่าเวทอีก
มันต่างกันแค่ไม่กี่กรัมเอง
<laughs> B boy เก้าจุดแปดงั้นก็ได้อยู่กับ C หนึ่งได้อยู
เห็นไหมเนี่ย มันใบมันเบา
่
มันเบาก็เลยเนี่ยเดี๋ยวเรามีที่ใส่แล้ว เราไม่ต้องไปใส่ในก้านเราใส่ในหัวเลย
ทุกคนใครมี Steel Fiber นะคะ ตัว H พัท ห้าสิบห้า อาร์ แฟนใครไม่ใช้แล้วสภาพดีๆเออก้านไม่เคยถ่วงน้ำหนักมาให้มั่วตัวเอามาปล่อยต่อดิฉันได้นะคะ รอเอฟทางนี้แล้วกันเพราะว่าหาในกลุ่มแล้วไม่มีใครปล่อยเลยจ้า ฉันก็เลยต้องใช้ก้านพิการไปก่อนตอนนี้ทุกคน อย่าว่าอย่าว่า
มันไม่เปิดใหม่
อาบอกใบมึงก็ได้มาใหม่แล้วมึงใช้ก้านพิการได้บ้า
ไม่เป็นไรก็มันก็ใช้ได้ดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออมันก็ยังดีอยู่ มันก็ตีดีอยู
ก็ใช้ให้มันหักไปเลยนะ
่
อืมตีหักไปเลยนะ
ได้ เดี๋ยวเอาเลื่อยแบบว่าเลื่อยบากไว้บาก
ไม่ใช่หักแล้วใบกระเด็นตกน้ำมาช่วยไม่ได้นะ
<laughs> น้ำตาไหล นี่อ่ะ อันนี้ พี เจ็ดเก้าศูนย์ แบบเดิม เจนสามดูโซเขาเป็นแบบนี้นะ นี่โซมันจะหนาขึ้น
นี่อันนี้วัดดู
มาให้อาวัดให้ นี่เจ็ดเก้าศูนย์ก่อน
เห็นไหมครับ ยี่สิบจุดเก้ามิล ยี่สิบเอ็ดจุดสามนิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียว
น่าจะตีดีนะ ออกแบบมาสวย
สวยเนาะ ถ้าฉันตีไม่ดีทำไง
เดี๋ยวก็รู้อีกสักชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้เลยอ่าถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน มันเป็นที่ฝีมือ เข้าใจปะเป็นที่ฉันนี่แหละค่ะ อย่าไปโทษใคร โทษตัวเอง
อันนี้ต่อไปเราก็เริ่มวางตะกั่ว
โอเค ขั้นตอนวางตะกัว
ต้องการตีห้าใช่ไหม ห้าก็สอง swing weight สอง swing weight ก็สี่กรัม เกินเกินไว้หน่อยนะสักสักจุดสองอะครับ เดี๋ยวแกะพลาสติกออกนะ
อืม
ถ้าอายุน้อยกว่านี้หนูจะไปถึงโปรเลยนะเนี่ยอ่ะ นี่ไม่แก่เกินแล้วอ่ะ
อย่างนั้นเลยนะ
ใช่อยากไปถึงโปร น่าจะเริ่มตีสักตอนยี่สิบห้าว่ะ เริ่มตอนนี้แก่แก่ อ่าไม่มีปัญญาไม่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 ตั้งใจก่อน
ดึงไม่ออก ไม่ไม่จับตรงมือจับกิ๊บอ่ะ
อ๋อ นี่อ๋อโหอ่า ก็แค่เนี้ยอ่ะโถเว้ย ยากละ
ไม่แปลกใจทำไมตีไม่แรง
เออออกแรงผิดที่นี่เองอ่าใช่เลยชีวิตจริง ทำไปแล้วเสร็จปุ๊บ อ่านี่ซีหนึ่งก็เอาตะกั่วไปพาด
อืม
ให้ได้ห้า
อืมทำเองเลย
เนาะประมาณเท่านี้
ผ้าทั้งอันก่อนก็ได้แล้วแล้วแล้วเอากรรไกรตัดทิ้งออกไป
เพื่อการซ้อม
สี่หก
หกอ่าแค่นิดเดียวอันนี้มันเป็นซีหนึ่ง
ถ้าสันถ้าสันว่างแล้ว
ต้องถ่วงสี่
อยู่เลยอ่ะ
ต้องถ่วงเอาไป
ไม้สองอัน
ต้องตัดออกหนึ่งค่ะสนุกไหมทุกคนการทำไม้ถ้าทุกคนตีกอล์ฟถึงจริงจังแล้วต้องมา
มีอะไรห้อยไว้เหรอ
fitting ไม่ใช่ต้องมาทำไม้แบบนี้นะ
ออก
ประกอบไม้แบบ
อืม
จริงจังแต่ว่าฝีมือก็จิงโจ้ไปก่อน
อืม อืม
แต่เรื่องประกอบอะจริงจังมากนึกว่าเป็นโปร แอล พี จี เอ ใช่ไหมอา
มันมัน มันเหมือนมาแย่งอาชีพยังไงไม่รู้นะ
<laughs> นี่มาโปรโมทให้ไงทุกคนต้องมาที่นี่
เห็นไหมมันน้ำถั่วมันอยู่ตรงไหนแล้วก็วางไว้ตรงนั้น
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเราถอดรอวิธีที่เอาหัวออกมานะต้องจับกิฟนะจ๊ะแล้วก็แค่ดึงออกมาแค่นี้ นี่
บ้านอาเข้า
เอาที่สบายใจอ่ะ
ดีดปล่อยดีดหัวไปโอ้
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนตะกั่วนะคะอีกเหล็กสามใบอย่าหยิบอย่าหยิบเพราะว่านี่ใส่กาวแล้วอย่าอย่าขยับนี่นี่เสร็จแล้วสาม แต่ดูใบมันไม่บางๆนะใบมันหนาๆจากเดิมที่อาวัดให้คือยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดจุดสามนิดเดียวคล้ายๆเดิมแหละน่าจะ
ไม่มีหน่อยไหม
feeling คล้ายๆเดิม
เนื่องจากว่ามันแน่นกว่านะเพราะมันไม่โปร่งไอ้ตัวนั้นมันเป็น hollow
เออใช่อันนี้มัน forged จริงๆทั้งใบใช่ป่ะ
ใช่
เขาบอกว่ามันเป็นใบทัวร์แต่ว่า feel แบบว่า amateur ตีได้ เก็บบาร์โค้ดไปก่อนอันดับแรก นี่ค่ะ กำลังเออใช่ตอกยัน
สองยัน
อ่าใส่วิชาลงไปด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไม่ใช่แค่ใส่ตะกั่ว
อาใส่ตะกรุดให้
ใส่ตะกรุดไปเลยตีไม่ตกน้ำตีไม่ตกทรายตีตรงอย่างเงี้ยอ่ามีปะ
แต่ไม่ถึงกรีนนะ
อ่างั้นใส่วิชาถึงกรีนไปด้วยตี
เออ
on ตี on approach ด
ตียังไงก็ไม่ออน
ี อ่าไม่ต้องใส่
แคล้วคลาดตลอดแคล้วคลาดจากกรีน
เดี๋ยวค่ะ
แคล้วคลาด
เศร้าแล้วเนี่ย
ถ้าใครไม่รู้จักร้านอาจักร้านอาจักไหน
จะพังงา
บางนาเดอะบางนาไดวิ่งเลนจ์
แล้วถ้าอยากมาทำไม้กับอาจารย์
ดีจ้าทุกคนสามารถนะคะ add ไลน์อันนี้ไม่ใช่นี่ add จ่ายเงินคุณไม่ต้องยังไม่ต้องจ่ายคุณยังไม่ต้องจ่ายนี่จ้าไลน์ add นะคะ เอ จี จี
อันนี้อันนี้อันนี้
Leader เบอร์โทรตรงนี้ Golf Garage นี่จ้า มี ไลน์ แอดตรงนี้ เอ จี จี Leader เบอร์โทรตรงนี้นะจ๊ะ
ต้องยังไงต้องโทรมา
โทรมาจองคิวซี่คิวแน่นคิวเยอะ พวกเธอมามั่วๆตัวๆไม่ได้ทำนะ โทรมาจองไว้ก่อน โทรมาเลยที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เฮ้ยเหมือนนี่เลยว่ะ ช่วงที่เขาคั่นรายการขายโฆษณาต้องพูดเร็วๆ ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง โทรมาเลย ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง โทรมาตอนนี้ <laughs> อ่าบอกลูกค้าคุณไม่มาละ
เร็วกว่าเราบอกลูกค้าอีกเราบอกบอกลูกค้ายังไม่เร็วเท่า
เวลาโหนกระ โหนกระแสไงเขาจะชอบพูด
เท่าเลยอะ
ศูนย์ สองเหรอห้าแปดแปด ศูนย์ สอง ห้าแปดแปด ตอนนี้เราเหลือประมาณอีกสิบนาทีเราน่าจะไปตีได้ทุกคน นี่เราประกอบเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ใส่ใส่กาวเหลือแค่อีกไม่กี่อัน นี่เหล็กเจ็ดเสร็จแล้ว รอเดี๋ยวจะไปลองตีโดยที่ไม่แกะพลาสติก ทุกคนจะได้เห็นเราใบจริงๆตอนจบคลิปเลยจ้ะ เพราะฉันยังไม่ยอมแกะให้พวกเธอดูหรอก เพราะว่าฉันกลัวมันเป็นรอยเข้าใจปะ อ่าบอกว่าเดี๋ยวตีไปเลยตรงนี้มันก็จะขาดแล้วค่อยดึงเก็บ ไม่กล้าแกะไม่กล้าไม่สามารถที่จะทำใจแกะด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นตีไปแกะไปโอเคนะ อดทนจนกว่าจะจบคลิปถึงจะได้เห็นตัวจริงของมัน นี่ ดูที่พลาสติกไปเถอะ คนดูแบบกูกดออกแล้ว กูกดออกตั้งแต่ตอนนี้แหละ มึงไม่ยอมแกะสักที นี่ค่ะ ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วรอประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่จริงๆเร็วนั้นเรามัวแต่เมาท์มอยเพลิน ตอนนี้นะคะ จะขึ้นไปลองเหล็กเจ็ด แปด ซี บี แล้วก็จะได้แกะพลาสติกพร้อมกัน ถึงวันที่ทุกคนจะได้ดูแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปกูก็ไม่แกะอยู่นั่นนะคะ มาเลยค่ะ อยากดูตัวจริงต้องตามมานะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ระยะดี
นุ่มนะ ตอนโดนแล้วรู้สึกดี
เอ้เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์มันไม่มันไม่แน่นอย่างเงี้ยอันนี้มันแน่น
อันนี้แน่น หนูก็ว่าแน่น
เยี่ยม
ร้อยห้าสิบถึง
โอ้โห แบบลงรถอ่ะ
เฮ้ย ของใหม่มันรุ่นใหม่มันดีอย่างนี้นะคน เฮ้ย แต่มันนุ่มจริงว่ะ ไม่หลอกจริงๆ อ่ะลองตีไหม
เสียงมันหวานด้วย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันดีอ่ะ แกงงเหมือนกัน
วางดูหน้าปิดแต่ตีไม่ไม่เข้าซ้าย
ใช่ ใช่อ่ะ
เฮ้ยผมตรงแล้วเว้ย
เสียงเพราะอ่ะ นี่ทุกคน ได้แกะพลาสติกให้ดูหล่อมาก นุ่มมากดีมากตอนแรกอ่ะ จดแล้วอ่ะรู้สึกว่าหน้าใบอ่ะมันปิดนิดๆนุ่มมากนุ่มอาเสียงหวานไหมอา
เสียงดีนะ
ระยะดี
เข้าเข้าแน่นๆเข้าแน่นๆลูกที่ดีที่สุดระยะเท่าไหร่คะ
น่าจะมีร้อยสี่ห้า
นี่เปลี่ยนไปปุ๊บไกลเลยเว้ย pre-order ได้แล้ววันนี้นะคะที่ ซี ซี เค
มา เหล็กยาว ต้องทดสอบให้หมด
เหล็กห้า ซ้ายจริงแล้ว
ข้ามธงแดงเลย
ข้ามไหมคะ
ข้าม
เดี๋ยวต้องแกะก่อนจริงๆเพราะว่าตีแล้วมันเฉือนๆนี่ เหล็กห้าครับจะปะทะลูกครั้งแรกไปครับ
ตีข้ามร้อยห้าสิบเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค เยี่ยม
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้หกเลยครับ
เลขหก เลขหกไป โอ้ยเลขหกดี
อืม ฟ้าตีลูกลอยดีอย่างเงี้ย
เลขหกคิดว่า
ดูแล้วที่ฟ้าเหนื่อย
เหนื่อย เพราะหนูตีเร็วเกิน
ก็รีบตีใหญ่อะ
เออรีบตีเกินไป
จริงไหม มันแบบ
หายใจหายคอมันก็ได้
โอเคโอเค สวยมากชอบดีเลิศประเสริฐศรี
มารีวิวเลยดิบๆหลังจากลองตีแล้ว
ชอบชอบมากๆอ่าด้วยความรู้สึกที่หน้าใบเวลาจดอะมันจะรู้สึกปิดนิดแต่ว่าพอตีจริงไม่มีผลก็คือรู้สึกว่าจากที่ขวาเยอะอะมันกลับมานิดนึงนะแต่ว่าไม่รู้ด้วยด้วยที่ว่าแบบพอจดแล้วหน้ามันปิดนิดนึงหรือเปล่าถ้าตอนที่โดนอะ รู้สึกว่าเสียงแน่นเพราะนุ่มแล้วก็เออมันดีดดีดนุ่มๆมั้งอาจจะเพราะว่านุ่มมาเลยรู้สึกมันแบบดึงดึงดีอะมันก็เรียกว่าแบบตีแล้วมันมันดี ส่วน pitching ระยะเพิ่มขึ้นนะคะก็คือเมื่อกี้ตีไปที่กรีนหนึ่งร้อยเออก็รู้สึกว่าตีตีหนึ่งร้อยถ้าปกติ pitching กันประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเก้าห้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าน่าจะเพิ่มสิบหลาแล้วก็เมื่อกี้ที่อาจับได้ร้อยสี่สิบห้าก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มอยู่เหล็กละสิบหลาเป็นไปได้เดี๋ยวจะฝึกซ้อมให้แม่นๆแล้วก็จะมาจับระยะบอกเพิ่มอีกทีนึง นี่ทุกคนได้ดูใกล้ๆแล้วแกะให้ดูแล้ว หน้าใบต่างๆ อย่าลืมนะคะ รีบไปหาซื้อมาใช้เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน นี่รีบ pre-order ตอนนี้เขา pre-order อยู่ เหล็กเจ็ดเหล็กเจ็ดโชว์อีกหนึ่ง นี่แหละคือเสียงที่มันโดนเต็มๆทุกคน เสียงมันเพราะมากแล้วมันแบบถ้าเทียบกับเจ็ดเก้าศูนย์ก็คือคนละ feel เลย เสียงปะทะลูกก็คนละ feel หน้าการเข้าลูกก็คนละแบบ แล้วก็อันเนี้ย forged ก็คือ forged จริง นุ่มไม่มี socket เสียงจะไม่แบบแป๊กๆ เสียงคือแบบ เสียงแบบ <laughs> เจี๊ยบอะแบบเสียงแบบ <laughs> อยู่ในใจอะ เข้าไปขอบคุณอาก่อนเสร็จแล้ว ตามมาจ้า เหงื่อโซก เหนื่อยแฮก
ใช่
เอาละค่ะแล้วแล้วเราก็ไปลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือความแตกต่างจาก เจ็ดเก้าศูนย์ ก็มีความต่างเยอะพอสมควร ก็ต้องเดี๋ยวไปซ้อมก่อนให้มันเข้ามือ
เหล็กยาวก็ตีง่ายลอย
เออตีลอยเหล็กเหล็กเหล็กหกได้แต่เหล็กห้า
แต่ยังไปซ้ายไปขวาอยู่
อยู่ที่วง
เราทำอยู่ร้านนี้ต้องโทษอุปกรณ์
หลก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ประกอบแบบเหล็กสวยๆให้เรา
ยินดีครับยินดี
แล้วก็อย่าลืมถ้าจะมาประกอบเหล็กต้องมาที่นี่นะจ๊ะกอล์ฟกาลา
ขอบคุณครับ
กับฟิตเตอร์อาจารย์ขอบคุณครับอย่าลืมนะคะ
ครับผม
โทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ไลน์ แอดนี้นะคะ เอ จี จี Leader ครับผม เพื่อนๆ มากันเยอะๆ มาหาอาร์มาแวะเล่นกับอา ถ้าเกิดมาดึกๆก็มาแวะจิบเบียร์กับอาได้ เฮ้ย แล้ววันนี้นะคะก็เป็น อี พี หนึ่งที่เราพามาชมขั้นตอนการฟิตไม้แบบจริงจังในการประกอบชั่งน้ำหนักวัดก้านแล้วก็ถ่วงตะกั่วใดๆ เป็น อี พี ที่คนที่ทำไม้อาจจะถูกใจ แต่ถ้าคนที่ยังแบบยังไม่ได้ประกอบเองก็ดูเป็น guideline ไว้ว่าเออขั้นตอนเขาเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Smiley Golfer ด้วยนะคะ
ได้ครับ